เอาละ Hello สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในเกมของ The Sims 4 เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่ใน Speed Build แนว Modern Loft นั่นเองนะครับวันนี้แน่นอนครับตามธรรมเนียมเราต้องมีประเด็นมาพูดคุยกันนั่นเองนะครับซึ่งหลังจาก คลิปที่แล้วนะที่เราได้ถามคำถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆรู้จัก The Sims ได้ยังไงนะครับก็มีคอมเมนต์เนี่ยมากมายแล้วที่คอมเมนต์ว่ารู้จัก The Sims ได้เพราะเพื่อนรู้จัก The Sims ได้เพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นนะครับวันนี้ เราก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆได้ถามมานะครับก็ ที่ผมบอกนะว่าถ้าอยากถามคำถามอะไรผมให้แฮชแท็กว่า ask กี้หรือ ask lk นะครับ ก็คือ a a ทุย a s k l k แล้วก็ a s k k y ก็คือ ask กี้นั่นเองนะครับ ask กี้สามารถถามมาได้เลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงว่า ask กี้อยากถามเขาว่ารู้จักพี่ม่อนพี่โบ๊ทพี่ป้องตั้งแต่เมื่อไหร่คะอยากรู้จริงๆแล้วเจอกันมาได้อย่างไรนะครับคอมเมนต์นี้มาจากPattern Art นั่นเองนะครับก็ ถามว่ารู้จักม่อนรู้จักพี่โบ๊ทรู้จักป้องพี่ป้องได้ยังไงนะครับก็ จะบอกว่าเรื่องมันก็ยาวอยู่นะผมว่ามันเรื่องมันยาวมากเลย ก็คือจริงๆอ่ะ ผมอ่ะไม่ได้รู้จักม่อนหรอกคือผมอ่ะไม่ได้ไปรู้จักมันนะครับ ผมไม่ได้ไปรู้จักมันแต่มันอ่ะมารู้จักผมเข้าใจไหม ก็คือว่ามันเริ่มจากการที่ผมเนี่ยก็คือไปกลุ่มเล่นกันนะครับก็คือ กลุ่มแบบ <coughs> กลุ่มพวกปาร์คอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ใช่กลุ่มแล้วก็เป็นแค่แบบพูดคุยเล่นเฉยๆนะครับก็ เป็นกลุ่มแบบ รู้จักก็จะเป็นช่วง Killer Studio นะประมาณนั้นนะครับแล้วคราวนี้นะครับมีคนคนหนึ่งนะครับลากไอ้ไทม์เข้ามาไอ้ไทม์หรือไอ้12ไทม์มันลากเข้ามาใช่ไหม พอลากมาเสร็จปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่า คือตอนแรกๆอ่ะ คือผมอ่ะ sub เยอะกว่ามันเว้ยราคานี้คือแบบมันก็ทำอะไรไม่รู้อยู่ sub มันก็พุ่งแล้วจากนั้นคือมันก็เริ่มพุ่งแบบงงๆนะครับงงๆจริงๆเรื่อง channel นะครับ แต่ถ้าถามว่า ผมรู้จักมันได้ยังไงก็นั่นแหละครับมีคนลากมันเข้ามานะครับซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกนะครับ เมื่อก่อนมันก็ทำแนวแบบแนวประมาณแบบว่าลุงพีอะนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะแนวประมาณนั้นก็ทำแนวประมาณนั้นนะแล้วมันก็แบบแล้วก็ลากเข้ามาพอลากเข้ามาเสร็จใช่ไหม มันก็เริ่มมี subscribe มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมพอหลังจากนั้นปุ๊บ ม่อนเนี่ยไอม่อนเนี่ยมันก็ได้ เริ่มไป cast กับพวกพี่โบ๊ทก็คือมันเริ่มหา contact แบบคนต่างๆแบบคนที่ดังๆอะไรเนี่ยมันเริ่มหา contact มาเพื่อมา cast เกมด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไป cast เกมกับพี่โบ๊ทได้ประมาณตอน 1-2 ตอน part 1-2 part นะมันก็ cast เสร็จแล้วมันก็มาถามผมว่าอยากเล่นกับพี่โบ๊ทเปล่าอย่าพาไปให้มันบอกมาอย่างนี้แบบอยากเล่นกับพี่โบ๊ทเปล่าอย่าพาแม่กูผมก็บอกว่าแบบ เอ๊ะไม่รู้สิก็แล้วแต่ แบบว่าก็แล้วแต่แบบไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ก็แล้วแต่แล้วมันก็พาผมไปนะครับ ถ้าคลิปแรกรู้สึกจะสามารถดูได้ที่ช่องพี่โบ๊ทนะครับก็คือเป็นคลิปเปิด Lucky Box คลิปแรกนะที่ผมเล่นกับไอมอนแล้วก็พี่โบ๊ทนะครับก็ไปดูได้แล้วหลังจากนั้นนะผมก็เริ่มแบบ สนิทกับพี่โบ๊ทมากขึ้นนะครับ โดยการที่แบบช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงโอวัตมีอีเวนต์ใช่ไหม ก็คือตอนแรกผมรู้จักแค่พี่โบ๊ทคนเดียวแล้วจากนั้นไอมอนอ่ะมันก็ลากผมอ่ะไปรู้จักพี่ป้องพี่เฟิร์สอะไรพวกนี้ครับมอนก็เริ่มลากผมไปนะเพราะว่า ก็แบบว่าเหมือนเป็นกลุ่ม cast ช่วงปิดเทอมที่แล้วนะที่เราแบบเรา cast กัน Lucky Block อะไรพวกนี้นะครับเราก็ไป cast กันอย่างนั้นมันก็เริ่มสนิทเรื่อยๆนะเพราะช่วงนั้นก็คือด้วยความที่พี่โบ๊ทกับพี่เฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่เล่น Overwatch อยู่แล้วนะซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น Overwatch ด้วยและปาก็เหมือนกันนะก็เป็นคนที่ชอบจากนั้นก็คือแบบเราอยากเล่น Overwatch พอดีอยากหาตี้เล่น Overwatch นะครับเราก็เลยแบบสนิทกันเพราะ Overwatch มากขึ้นนะเพราะว่า พอเรา cast เกมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะแยกย้ายกันใช่ไหมแต่พอพวกผม cast เกมเสร็จเนี่ยก็จะเล่น Overwatch กันต่อนะในบางครั้งนะครับก็อย่างวันนั้นนะครับเรามีอีเวนต์ Uprising นะครับแล้วก็ ไปเล่น Overwatch กันนะแบบเฮ้ยเบื่อจะ cast เกมอะไรดีอะ Minecraft มันก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบจะ cast เกมอะไรดีวะก็เลยแบบ วันนั้นก็เลยแบบว่า cast เกม Overwatch เลยก็คือแบบ Uprising ก็คือเล่นกันแบบตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยเล่น Overwatch เปล่าอะไรเงี้ยแบบก็เริ่มจากผมแค่ปลายใช่ไหมจากนั้นก็มีแบบพวกพี่โบ๊ทพี่เฟิร์สอะไรมาเล่นด้วยก็มันเลยทำให้แบบว่าเราสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะถามว่ารู้จักกันได้ยังไง จ <coughs> ริงๆอ่ะมันมียาวกว่านั้นเว้ยแต่แบบผมลืมไปแล้วว่ามันมีอะไรยังไงต่อนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะสลับคำถามนี้สุดท้ายก็แล้วก็ต่อมาคำถามที่2นะครับ Ask LK ตอนพี่เล่นเกมแล้วพี่เบื่อเกมอะคะเบื่อเร็วสุดนานเท่าไหร่นะครับจากเอน ราน่าน่าใช่นะชื่อไม่ผิดขออภัยนะก็ ตอนที่พี่เล่นเกมแล้วเบื่อเร็วสุดเท่าไหร่เหรอคะ คือตอนแรกๆอ่ะ ผมก็จะเล่น Minecraft ใช่ไหมซึ่ง Minecraft ตอนนั้นผมไม่มีเบื่อเลยเว้ยคือผมเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเว้ยแล้วคือผมเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเว้ยก่อนที่โอวาจะออกนะคือผมเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยคือแบบเล่นไม่เบื่อผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไปได้ยังไงวะแบบเล่นไม่เบื่อคือทำไปได้ยังไงไม่เข้าใจตัวเอง แล้วพอหลังจากนั้นใช่ไหมก็ พอแบบ Minecraft มันเริ่มมีจุดอิ่มตัวแบบว่าพวกคลิกบิดทิกเบ็ดอะไรพวกนี้พอมันเริ่มมีเสร็จปุ๊บ ผมก็ความรู้สึกว่าแบบ ความสนุกของ Minecraft เก่าๆอ่ะมันเริ่มหายไปเว้ย คิดเหมือนผมไหมความสนุกเก่าๆมันเริ่มหายไปจากปกติที่แบบว่า เราจะมาแบบสร้างบ้านกันหนุกๆอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันเริ่มน่าเบื่อน่าเบื่อขึ้นทุกวันเพราะว่า Minecraft มันเริ่มตันขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะมันเริ่มไม่มีอะไรทำให้ขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วช่วงนั้นก็ประกอบกับการที่ Overwatch ออกมาคือตอนที่ Overwatch ออกมาผมยังไม่เบื่อ Minecraft หรอกผมก็จะแคส Minecraft เหมือนเดิมใช่ พอผม Overwatch ออกมา แล้วผมก็รู้สึกว่า Overwatch นี่แหละมันคือทางที่ผมมันเป็นเกม FPS เกมแรกเว้ยที่ผมชอบเล่นแล้วเล่นมันทุกวันเลยเว้ย เล่นมันทุกวันพอๆกับ Minecraft จนนะตอนนี้ผมเล่นมันเยอะกว่า Minecraft อีก ผมก็รู้สึกว่านี่แหละ Overwatch มันคือเกมที่เรารออยู่เป็นเกมแนวใหม่ที่เรากำลังรอมันอยู่เว้ย ก็เลยแบบ ว่าก็เลยแบบ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ามันแบบยังไงดีคือตั้งแต่ผมประกาศไปใช่ไหมวิวมันก็เริ่มตกขึ้นเรื่อยๆไปผมก็เลยแบบเริ่ม Minecraft ไปแต่ถ้าถามว่าเบื่อเร็วสุดนานเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเป็นเกมที่ ผมไม่ได้ชอบแนวมากๆนะเช่นแบบจะเป็นแบบว่าแนวพวก MOBA Heroes of the Storm อะไรพวกนี้เอาพวกเนี้ยคือถ้าให้ผมเล่นน่ะคือผมเล่นแค่วันเดียวผมก็เบื่อแล้วเว้ยแต่ถ้าสมมุติเป็นเกมแบบว่าแนว Watch Dogs แนว Watch Dogs แนว Far Cry อะไรอย่างเงี้ยผมจะเบื่อแบบคือไอเกมพวกเนี้ยมันเล่นคนเดียวมันไม่สนุกเว้ยพวก GTA อะไรพวกเนี้ย มันต้องเล่นกับเพื่อนซึ่งถ้าสมมติเกมไหนที่มันเล่นกับเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนแบบมีเพื่อนเล่นตลอดอ่ะผมจะไม่ค่อยเบื่อเกมอย่างนั้นเลยเพราะว่าแบบ เกมมันก็อัปเดตมาเรื่อยๆใช่ไหมเช่น GTA อ่ะมันก็แบบเกมมันก็อัปเดตมาเรื่อยๆเว้ย ถ้าสมมติว่าเกมนั้นผมมีเพื่อนเล่นผมก็จะแบบเบื่อช้ามากก็เบื่ออย่างสุดก็คือแบบแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติแบบมีเพื่อนเล่นตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีอัปเดตมาเช่น GTA แล้วตอนเนี้ยนะผมก็เล่นกับนุ้ยอยู่แต่มันชวนเล่นก็เล่นไม่เคยถึงชั่วโมงหรอกนะ นะก็คือแบบผมก็เล่นมา <coughs> เล่นมาแบบ ก็อย่างต่ำก็คงแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆไม่ก็เดือนกว่านะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับ จบไปแล้วนะกับอันนี้ ต่อมาเรามาดูคำถามที่3นะครับคำว่า #อาร์กี้ครั้งต่อไปอยากให้พี่พูดเรื่อง Overwatch มันน่าสนใจดีครับจากมารุน่าจะถูกนะครับ ก็ ครั้งต่อไปอยากพูดพี่เรื่อง Overwatch มันน่าสนใจดี Overwatch จะให้พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ คือไม่รู้สิว่าจะให้พูดถึงเรื่องอะไรกับเรื่อง Overwatch นี่ก็คือผมตอนแรกอะผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องเกม Overwatch หรอกนะแต่ ถามว่าทำไมจู่ๆมาเล่น แล้วก็แบบชอบเล่นมากๆเลยจริงๆอะ ตอนที่มันเปิด beta คือแบบตอนเกมเปิดตัวผมไม่ได้สนใจเกมมันเลยนะเว้ยว่าแบบเกมมันจะสนุกหรืออะไรผมไม่สนใจเพราะผมไม่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วไง จากนั้นใช่ไหมผมก็แบบ ตอนนั้นก็มี เพื่อนผมชวนนะก็คือมาร์คนะครับมาร์คชวนผมไปเล่น Overwatch นะครับซึ่งคือแบบ ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจก็แบบจู่ๆก็อยากคิดจะลองแบบเฮ้ยลองโหลดมาเล่นหน่อยก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอกแบบโหลดมาเล่นหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็โหลดมาเล่นพอโหลดมาเล่นเสร็จปุ๊บรู้สึกวันนั้นจะเป็นวันที่เปิด beta วันสุดท้ายนะครับก็คือวันสุดท้ายก่อนที่มันจะปิด beta และจะเปิดเกมจริงนะครับ ผมก็แบบ เล่นเว้ยเล่นแล้วคือแบบ เล่นแบบเฮ้ยมันสนุกแบบแปลกๆอ่ะคือตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเล่นเกม FPS เลยเว้ย FPS ที่แบบว่ามันเกมไวอย่างเงี้ยเพราะว่า Counter มันก็เป็น FPS แต่ผมไม่ชอบ Far Cry ก็ FPS แต่ผมก็ไม่ชอบเข้าใจไหม เพราะนั้น Overwatch มันเป็นเกมที่แบบมันคือ FPS ผสม MOBA เว้ยคือเกม Overwatch มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเรายิงยิงยิงอย่างเดียวเราตายคือแพ้เราไม่ตายคือชนะมันไม่ใช่เหมือน CSGO ว่าที่แบบว่าเรายิงกันอย่างเดียว เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบว่ามี skill การแม่นส่วนหนึ่งแต่การที่คุณแม่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะชนะเสมอไปเว้ย ก็คือมันจะเป็นเกมที่แบบว่ามันมี skill ผสมเหมือน MOBA ที่แบบมี skill อะไรอย่างงี้แต่นี่จะเป็น FPS ผสม MOBA ก็คือเน้นยิงแต่เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ การที่คุณยิงอย่างเก่งอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าคุณจะชนะเสมอไปเว้ย ถ้าสมมติเอา rank สูงๆมาสู้กับ rank น้อยๆค่า rank สูงๆคุณสู้กันด้วยฝีมืออย่างเดียวโอเค rank สูงๆอาจจะชนะแต่ถ้าสมมติว่าคุณสู้กันด้วยทีมเวิร์กแบบฝั่ง rank สูงๆแทบไม่มีทีมเวิร์กเลยแต่ฝั่ง rank ต่ำๆอ่ะแบบโหโคตรทีมเวิร์กเลยฝั่งที่เป็นทีมเวิร์กอ่ะมันมักจะมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะนั้นเกมนี้มันต้องใช้เกมแบบว่าเล่นเป็นทีมเว้ยและคือเกมนี้ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเล่นแม่นไม่จำเป็นว่าคุณต้องยิงแม่นคุณก็เล่นได้เว้ยคือแบบว่าอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่ได้แม่นอะไรมากนะครับก็ มันก็จะมีตัวหลายๆตัวนะที่แบบไม่ต้องเล่นแม่นอะไรมากก็เช่นแบบว่า เมอร์ซี่งี้ที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้ skill ความแม่นเลย ซิมก็ไม่ต้องใช้ skill ความแม่นครับ ลูซิโอก็ไม่ต้องใช้ skill ความแม่นพระเซนยาต้าก็ไม่ต้องใช้วินสันก็ไม่ต้องใช้ ดีว่าก็แทบไม่ต้องใช้เลย นะครับบางตัวมันแทบไม่ต้องใช้ skill ในการยิงเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเกมนี้มันมีตัวละครเยอะนะมันให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะเล่นอะไรนะครับมันก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยชอบแนวไหนนะครับอันนี้จะอยู่ที่ว่าคุณชอบแนวไหนซะมากกว่าเนาะ ก็ประมาณนะสำหรับเกม Overwatch นะครับก็เวลาซื้อผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าก็ ลองไปเล่นเกมที่คล้ายๆกันก่อนนะเพื่อนพาลาดินอะไรพวกนี้แต่ก็ซื้อๆนะครับ Overwatch นะสนับสนุนกันนะครับ สนับสนุนกันเพราะว่าเกมมันก็ค่าเทียบระหว่างการเกมคนอื่นว่าอาจจะมองว่าแพงนะแต่สำหรับผมมองว่ามันคุ้มค่ากับราคานะ เกม 1,400 ที่ซื้อมาเนี่ย beta ผมเล่นจบปุ๊บผมซื้อเกมเลยเว้ยผมซื้อเกมแล้วกด pre-order มาเลยแบบไม่คิดอะไรเลยเพราะว่ามันสนุกมากแล้วก็แล้วแต่คนนะว่าคนจะชอบหรือเปล่า แต่ที่เกมนี้ก็คือแบบมันคุ้มสำหรับผมก็คือ คอนเทนต์น่ะมันมีอัปเดตเรื่อยๆตลอดเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าเราต้องซื้อ DLC เหมือน The Sims <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าเราต้องมาซื้อ DLC เหมือนเกมนู้นเกมนี้เกม Far Cry เราก็ต้องซื้อ DLC เข้าใจไหมซึ่งเกมนี้มันไม่ต้องซื้อ DLC เว้ย คุณซื้อเกมครั้งเดียวแล้วจบ แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะซื้อ loot box ไหมอันนั้นมันก็เรื่องอันนั้นคือมันก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะซื้อ loot box หรือเปล่านะครับ เกมนี้คือแบบมันจะมีคอนเทนต์อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มานะครับ เราจะมาดูคำถามต่อไปแล้วกันนะคำถามต่อไป AskKY ถ้า cast The Sim ได้พี่จะ cast ไหมเพราะอะไรจากยูริซามะนะยูริเรานี่เองนะครับ ก็ ถ้าพี่ cast The Sim ได้จะ cast ไหมเพราะอะไร ถ้าถามว่า cast ได้ไหมผมอยาก cast The Sim นะ แบบเป็น Let's Play เป็น Let's Play แบบว่าเล่น แล้วก็เป็น story เพื่อนๆได้ดูสนุกสนุกกันนะ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างคิดอยู่นะว่าจะทำยังไงให้ผม cast แล้วมันสนุก เพราะโดยส่วนตัวเกม The Sims เป็นเกมที่มันดูดชีวิตนะครับ ก็คือมันใช้เวลานานนะกว่ามันจะแบบ ไอเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบมันเรื่อยๆเข้าใจไหมเพราะนั้นผมคิดอยู่ว่า ผมว่าทำยังไงให้แบบ cast แล้วคนดูไม่เบื่อ เข้าใจไหมเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติ cast คนเดียวมันจะเบื่อ มันจะน่าเบื่อมากๆเลยเพราะนั้นผมจะพยายามหาวิธี cast แล้วไม่ให้น่าเบื่อนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสลับคำถามนะครับ #AskKY นะครับ ก็สลับ คำถามครั้งสำหรับคลิปนี้นะครับก็เราก็คงมีคำถามแค่นี้ครับถ้าสมมติอยากถามคำถามอะไรอีกนะครับ สามารถถามมาได้โดยการ #AskKY นั่นเองนะครับ ASKKY AskKY ถามผมแล้วก็พิมพ์ตามด้วยคำถามไปเลยสำหรับวันนี้ครับเรามีคำถามเพื่อนครับว่า เพื่อนๆรู้จักผมได้ยังไง เพื่อนจากรู้จักผมได้อย่างไรแบบรู้จักได้แบบว่ารู้จักมาจากคลิปไหนติดตามตั้งแต่ตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับก็นะถามคำถามมาได้นะสำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลักกี้ขอลาไปนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you later.